สำนักเราก็จะใช้ พิธีกรรมต่างๆเพื่อช่วยให้พวกเราได้สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อตัวเอง พอเราได้มีบุญมีกุศลเพื่อตัวเองเสร็จต่อไปเราก็จะใช้บุญใช้กุศลนั้นนะมาเดินกรรมฐานให้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไม่มีบุญกุศลช่วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีความ อึดอัดมันจะมีความคับแค้นหลายสิ่งหลายอันมากๆพอเราจะมานั่งปฏิบัติมันก็นั่งปฏิบัติไม่ได้เพราะว่ามันกังวลอยู่กับสิ่งที่มันยังขาดแคลนอยู่นะครับ นั้นในส่วนของกุศลเราก็ต้องทำในส่วนของสมถะวิปัสสนาเราก็ต้องเดินเพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่เราจะออกจากวัฏฏะสงสารนี้ได้ แล้วก็เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พวกเรานั้นไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็มีความเป็นทุกข์แบบนี้เหมือนเดิม ดังนั้นในส่วนของการปฏิบัติของพวกเราจึงเน้นเรื่องของการออกจากทุกข์เป็นหลักนะครับในส่วนของพิธีกรรมจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะก็เพื่อ ให้เราได้บรรเทาเบาบางภายนอกและภายใน แต่เน้นหลักๆก็คือการปฏิบัติให้ทุกคนได้มีความเป็นสุขภายในที่สุดพอข้างนอกมันมีความเป็นทุกข์ยังไงมันก็จะสามารถเข้าใจในความเป็นจริงมากขึ้นได้ แล้วก็ไม่ทำให้พวกเรานั้นเป็นทุกข์จากจิตนะพูดง่ายๆว่ากายมันทุกข์อยู่แล้วเนาะที่เราศึกษากันมาแต่จิตเราต้องไม่ทุกข์ อันนี้คือ เป็นประเด็นสำคัญที่พวกเรามาฝึกกันดังนั้นเราก็ฝึกกันมา2ปีกว่าแล้ว ก็เลยมีกรรมฐานเข้มข้นขึ้นซึ่งเดี๋ยวถ้าถึงวาระนั้นเดี๋ยวผมก็จะประกาศอีกทีนึงเพราะว่าคนมีจำนวนเกือบจะ100คนมันจำเป็นต้องอาศัยสถานที่นะครับแล้วก็ถ้าคนเยอะแล้ว มันเบียดกันมันอันนี้กันมันจะทำให้การเดินกรรมฐานของเรามัน อย่างถ้าสมมติกำลังใจทุกคนเข้มแข็งอะนั่งตากแดดอยู่เข้าฌานสีได้โอเคไหม ถ้าได้อย่างนั้นนะก็ไม่กังวลนะผมไม่กังวลเลย จริงๆถ้าสมมติว่ามันถ้าเหตุการณ์ภายนอกมันบีบคั้นเราแล้วเราเดินกรรมฐานไม่ได้นะอันนั้นกังวลอยู่ก็เลย จำเป็นจะต้อง ดูจำนวนดูสถานที่ดูความ ร้อนของอากาศดูอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันบีบคั้นเราน้อยสุดและเพื่อให้เราได้เดินจิตของเราได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งถามว่ากรรมฐานเข้มข้นที่เราพูดถึงเนี่ยเราจะใช้ผลของการเรียนวิชากสิณจิตทั้งหมดที่เราฝึกกันมา ไม่ว่าจะเป็นกายจิตหรือแม้กระทั่งผู้รู้นะครับ3ส่วนนี้เราจะมาใช้ในวันนั้นเปรียบเสมือนกับตอนนี้เราเรียนปริยัติเนาะว่ากายคืออะไรจิตคืออะไรผู้รู้คืออะไรต่อไปเราจะเข้าสู่การปฏิบัติซึ่งตอนนี้ทุกคนปฏิบัติกันอยู่ แล้วก็กำลังเข้มข้นกับตัวเองอยู่ แล้วก็ตอนนั้นมันจะถึงการปฏิบัติที่เราจะนำแบบเต็มรูปแบบของเรานะครับ ซึ่งมันจึงต้องอาศัยความเข้มข้นที่เราต้องเพียรของเราก่อน พอณวันหนึ่งที่ความเพียรของเรามากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งสามารถที่จะ เวลาที่พูดถึงว่ากายเป็นยังไงปุ๊บจิตเป็นยังไงปั๊บผู้รู้เป็นยังไงปุ๊บไม่สงสัยแล้ว อันนั้นน่ะจะทำให้เวลาเดินกรรมฐานเข้มข้นของเรามันง่ายขึ้น แล้วสิ่งที่อยากให้ปรากฏในใจของทุกคนคือวันนั้นอยากให้เกิดความรู้บางประการเกิดขึ้น แล้วถ้าความรู้บางประการเกิดขึ้นนั้น เมื่อก่อนเราจะใช้วิปัสสนาในการทำให้เกิดความรู้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามความรู้ที่เรียกว่าอาสวัคยานเกิดขึ้นในจิตของเราแล้วมันจะไม่เสื่อม หมายความว่ารู้แล้วรู้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พระท่านเมตตาอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจความเป็นจริงตรงนี้ เมื่อเข้าใจตรงนี้เสร็จ เราจะเดินกำลังกรรมฐานของเราได้มีความเข้มข้นมากขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถอยู่กับชีวิตภายนอกแม้มันจะบีบคั้นเราขนาดไหนมันก็อยู่ได้